และถือไว้นี่ไงได้ครับอุ้ยตัวเลข
เร็วจัง
โคตรเร็วเลยนะครับตัวแรกไวมากเลยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับมาอยู่กับ น้องนำโชคเหมือนเดิมนะครับเป็นนกเอี้ยงก็จะให้จับตัวเลขให้นะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับนำโชคจับได้หมายเลขสามหกศูนย์นะครับก็เสียดายมากเลยนะครับออกห้าศูนย์ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับเรื่องตัวเลขก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็จัดทำขึ้นเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขนะครับ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็นกเอี้ยงนะครับ ชื่อว่าน้องนำโชคนะฮะเดี๋ยวก็จะจับตัวเลขให้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ มีทั้งหมดสิบหมายเลขนะครับศูนย์ถึงเก้าทั้งสิบหมายเลขก็จะให้น้องนำโชคจับทีละตัวนะครับ ก็เดี๋ยวงวดหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันเลยครับ มา มาเลยนำโชคครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะ เราต้อง
สวัสดีครับ
อืมเราต้องเอานี้ออกก่อนปะเดี๋ยวมันจะเปียก นะ เอาไว้ด้านข้างก็ได้เออ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ อ่ะ
โชค
และถือไว้นี่ไงได้ครับอุ้ยตัวเลข
เร็วจัง
โคตรเร็วเลยนะครับตัวแรกไวมากเลยครับ
เอาไม้เขี่ยเดี๋ยวเขาจะจิกมือ
เอาไม้เขี่ย นู่นนะครับตัวแรกเอาลงไปแป๊บเดียวก็จับมาให้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขกันนะครับเดี๋ยว กลัวเขาจิกเดี๋ยวเอาไม้เขี่ยเอา นะมาแล้ว เปิดเลยครับ สำหรับตัวแรกครับ
โชคครับ
ศูนย์ นะครับหมายเลขตัวแรกครับได้หมายเลขศูนย์ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้นำโชค จับสามตัวนะ ใช้นำโชคจับสามตัวนะครับ อ่ะ พอจับเสร็จเราก็เอากระดาษใส่ไปที่เดิมนะ ให้ครบสิบตัวเหมือนเดิมครับมาขออีกสองตัวครับโชค
สูงนะเนี่ย
สวัสดีครับงูยืดตัว โชคครับ
อ่ะ
แล้วแล้วแล้ว เอาแล้วครับยังไม่ขึ้นมาออกข้างนอกเลย
ทำไม ทำไมอ่ะ
เอาออกข้างนอกเลย เอาออกข้างนอกเลยครับ
พี่โชค
โชคครับ
โอ้
เอาละ แล้วครับนานน่ะนะครับล่วงลงข้างล่าง ตัวที่สองครับ โชคให้เป็นหมายเลขสาม ตัวที่สองได้หมายเลขสามครับ ดูเหมือนว่านำโชคทั้งสามงวดนี่จะจับตัวเลขให้คล้ายๆกันเลยนะฮะ สี่งวดสามงวดสี่งวด โอเคครับตัวที่สองได้หมายเลขสามครับ โอเค ขออีกตัวหนึง
เอาเลยมา
ครับนาน โอเคครับตัวที่สาม
สวัสดีครับหน่อยเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย โอเคครับเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับสำหรับหมายเลข ตัวที่สามครับ
สวัสดีครับหน่อยเด้อ พี่โชคครับ ออกไหม
หก ศูนย์สามหก หรือไม่ก็ศูนย์สามเก้างวดที่ผ่านมาได้หกสามศูนย์ งวดที่ผ่านมาได้หกสามศูนย์นะครับงวดนี้ได้
หกสามตัวไม่สามศูนย์หกนะ
สามหกศูนย์หรือเปล่าเนาะแต่งวดนี้นะครับหมายเลขแรกเป็นหมายเลขศูนย์ หมายเลขที่สองเป็นหมายเลขสาม หมายเลขตัวที่สามเป็นหมายเลขหกนะครับ ศูนย์สามหกหรือไม่ก็ศูนย์ สามเก้า ก็ดูเหมือนว่านำโชค จะยังชอบหมายเลขเดิมนะครับ ก็สำหรับงวดนี้นะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สวัสดีจ้า สวัสดีครับหน่อยเร็ว
อืม
เร็วเร็วเร็ว
เราเอากระดาษออกมาแกะ แกะกัน
สวัสดีครับหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เหมือนว่านำโชคนะครับงวดนี้ก็ ยังชอบหมายเลขเดิมอยู่นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าเพราะว่าเรา สามงวดสี่งวดแล้วจับได้ศูนย์สาม
อืมศูนย์สามได้
เนาะ ปกติน้องนำโชคก็จะพูดอยู่นะครับ ถ้า
สวัสดีคร
อืมัถ้าอยู่คนเดียวเขาจะพูดนะ
บ โชคหวยออกอะไร
ไม่ออกอะไร
หวยออกอะไรครับ
นำโชคสุดหล่อนำโชคเป็นเพศผู้นะครับ สังเกตที่หงอน นะฮะ ก็เดี๋ยวเรียงตามลำดับเลยนะครับหมายเลขแรกเป็นหมายเลขศูนย์ นำโชคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งวดที่แล้วจับให้สามหกศูนย์ออกห้าศูนย์ งวดนี้จับให้เป็นหมายเลขศูนย์ สามหกนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับเรียงตามลำดับเลยนะครับอันนี้ตัวแรกครับตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สาม
มีกาบ
ก็ ถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับรับชมแล้วถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเป็นน้องนำโชคจับเลขนะครับเป็นนกเอี้ยงจับเลขก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สวัสดีครับหน่อยเร็วเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
สวัสดีครับ หวยออกอะไร หวยออกอะไรเร็วๆบอกหน่อยพูดด้วยหน่อย เอาเลย พูดด้วยหน่อย เวลาอยู่คนเดียวพูดดีจัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็โอเคนะครับถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับรับชมแล้วถ้าชอบก็
สวัสดีครับ
สามารถตามได้นะครับหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีนะครับตลอดปีและตลอดไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขึ้นไปข้างบนแล้ว
นำโชคครับ นำโชค นำโชคครับหนึ่งกันยาหวยออกอะไร บอกหน่อยเร็ว บอกหน่อยเร็ว